เข้าสู่ช่องแดงชาแนลอีกรอบนะครับนะ FC เราก็มาดูที่ว่าจะยิงบูมไปได้สูงแค่ไหนแล้วก็ระดับไหนนะครับเนาะ ดูกันนะครับ เพราะว่ารถในนี้เขาไม่ได้ไว้สำหรับยกของหนักมากเท่าไหร่นะครับเนาะ ยกได้แค่ยกท่อยกอะไรของเกี่ยวกับงานก่อสร้างเท่านั้นนะครับ ถ้างานอุตสาหกรรมหนักๆเขาก็จะไม่ใช้กันเท่าไหร่นะครับ เพราะเวลาการยิงบูมเนี่ยมันใช้การยกเนาะ เพราะว่ายก
ลองดูยาวได้ที่ไหนวะนะ
ยาวได้แค่ไหน
โอเค มาดู
ฮะ ผ่านอยู่ แต่องศาต้องได้นะ องศาต้องได้นะ องศาเนี่ย เวลายกเนี่ยมัน
ตกชุดเลยมั้ง
อ่ะ
ได้
บูมกะยามันคะแนนความสูงมันได้นะ
อ่า
มันขึ้นได้อยู่นะ เออ ได้อยู่ ได้อยู่
เออ
เพราะมันอยู่มัน
แต่ว่าบ้านนี่มันก็ไม่หนักมากเท่าไหร่นะ
ตัน
ก็มันไม่หนัก แต่ว่ามันเกะกะแค่นั้นเองอ่ะ นี่นะครับ โอเค
เรามาลุ้นกันครับว่าจะไปยกระดับไหน
เสียบลงเลยคิดว่า
กี่เมตร
ฮะ
ความ
อันเนี้ย อันนู้นน่ะนะ 2 เมตร 2 เมตรกว่า กว้างๆเนี่ย เอาทางนู้นอ่ะ ด้านกว้างนี่แหละ เพราะด้านขวางมันไปไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม มันเกิน
เกินทางเขา
เกินทางเขาเยอะ นี่
ขั้นตอนต่อไปสิครับ นะครับ ตอนนี้ก็
โซ่น้ำหนักนะ โซ่นะ
นะ
<laughs> โซ่ทางหน้ารถนะ
โซ่
ยาวอยู่มันหนัก
เหรอ
ตั้ม เราต้องเอาล้อยางรองไหม ไม่ รองไอ้ตรงสลิง ไอ้ตรงสลิงที่ยกขึ้นด้านข้างอ่ะ มันจะ
โอ้ เดี๋ยวก็ลงก็ได้
เออ เอาล้อยางรอง
กระดาษก็ได้
เอา มันต้องเอาล้อยางรองไง เพราะว่าเดี๋ยวสลิงมันบีบกระเบื้องแตกป๊อกป๊อกป๊อกเลยแหละ
ไม่ ถ้าไม่อย่างนั้นก็หาไอ้คานอ่ะ สอดเข้าไป คานเหล็กอ่ะ สอดแล้วกันบีบไง ถ้ามันบีบมันก็บีบทั้งหลังไง
มันมีเหล็กอยู่
เออ มีเหล็กคานอ่ะ แต่มันก็มีอยู่ แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะรูดไอ้สังกะสีมันนี่แหละ มันจะบีบสังกะสีอยู่หน่อย
เปลี่ยนได้
เออ
มันมีเหล็กอยู่นี่
เข้าใจ แต่ว่ามันจะบีบไอ้ตรงหลังคาที่มันยื่นมาตรงนิดๆน่ะ
หายางมาลองยาง
แม่น เอายางมาลองนะ ยางมีอยู่
ธรรมดาแหละการยกมันก็มีการเสียหายบ้าง
อ๋อมีการเสียหายบ้างเลยนะ
ธรรมดาดู ให้ไปเราสมบูรณ์100%เป็นไปไม่ได้หรอก
มันเหมือนการยกตู้คอนเทนเนอร์เนาะ
บ้านนับดาวยังมีการนั่นเลย
ตู้นี้มันมีตัวห่วงล็อกอยู่แล้วห่วงที่จะยกของมันโดยเฉพาะเลยมันก็ง่าย
ใช่ นี่จริงครับ ยกได้2 ตันขึ้นครับ เรามารอดูว่าเครนนี้ยกได้ไหม
โอ้
ถ้าเกียร์สามเกียร์สี่ขึ้นไปได้
ต้องหาไอ้ขอนไม้คอยเป็นหนุนหลังด้วยไหมกันมันไหลกลับไง
เห็นนะครับ 2
โอ้ย
ถ้ามันยกไม่ไหวมันขึ้นไม่ไหวอ่ะ
ครึ่งครับตีเหลือ 2
เอามาได้แล้ว
มันไม่ได้ใช่ไหม
ตันนะครับ เรามาลุ้นกัน
โอ้โห
นะครับว่า เครนนี้จะไปได้ไหม
นี่เนาะ
น่าจะไปได้ครับพี่ครับนะไม่มีปัญหาอะไร
รอสลิงอย่างเดียวได้
รอ
พี่ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ
ถ้าจะให้ชัวร์นะสายพานดีที่สุดสายพานนี่ work มากเลยสายพานเส้นใหญ่ๆแบบนั้นอ่ะ
สองเส้นนู่นแล้ว
โอ้อย่างน้อยมี2-4 เส้นยิ่งดีใหญ่คนละมุมเลยหัวท้ายเลยน่ะถ้าล็อกขาอย่างเดียวนะ แล้วก็เอาสเกลมา4 ตัว
ลองคล้องเลยเนาะ
ค ล้องเลยแล้วก็พาดไปข้างบนนู่นน่ะคล้องพาดข้างบนพาดบน4 เส้นแล้วก็ จุ่มก็หากันเลยยกได้เลย ถ้าจะให้ชัวร์นะแล้วมันนิ่มด้วยสายพานจะนิ่มไงดีกว่าสลิงเยอะ เบากว่าด้วย ทำงานง่าย ให้เถ้าแก่จัดการเลยจบ ยังไงก็ได้ใช้งาน
ไปยกบ้าน
ไม่ลบตั้งนาน
รอโอ้โหเป็นเดือนนี้ไม่ได้หรอกเยอะไป นี่เนาะ นี่นะครับเนาะ วันนี้เราก็มาดู นี่คือนะครับหน้าบ้านลุงพลนะครับเนาะ วันนี้ก็จะยกบ้านจิมมี่ขึ้นแล้วนะครับขึ้นรถเตรียมย้ายไปที่จำปาดงเนาะ นี่นะครับเนาะ FC นะครับ นี่คือบรรยากาศ โอ้โห นี่คือบรรยากาศนะครับ
ไปไลฟ์สดดีกว่าทีนี้
อืม
ไฟถึงไหมวะนี่
มาดูนะครับใครมาอีกแล้วนะครับเนาะ โอ้โห ใส่ชุดคู่หูดูโอนะครับเนาะมาดูกัน ฮะ โอ้โห
ถ่ายโรบุรีเรื่องดิท้องปิวดิ
อ๋อไม่มีปัญหานะครับเนาะ <laughs> ฮะ
พี่แดง
อันนี้เพิ่นมีย่างสองคนใหญ่
ไม่มีปัญหา โอ้ใหญ่ผมไม่ได้กลัวนะโอ้โหนี่ใส่ชุดคู่หูดูโอเลยอะ
ค่ะ
โอ้โหนี่เนาะ
โอ้ย ดูพี่แดงนี่โอ้ยสุดหล่อหน้าก็ขาวขาวตั้งแต่ใช้ทีพีสกินนี่
ฮะ โอ้โห ทีพีสกินครับผมนะครับโอ้โห
โอ้ยไปใส่ละสาวตึม
อ๋อ หายากอยู่ช่วงนี้
ใครก็อยากอยู่ใกล้เพราะว่ารุ่นนี้หล่อมาก
อ่า อือหือนี่นะครับเนาะ พอดีไม่มีตังค์ด้วยช่วงเนี้ย
ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs>
<laughs>
อือหือ ก็บรรยากาศวันนี้เริ่มคึกคักแล้ว
ยกไปวันนี้เหรอ
ยกนี้เลย
ยกวันนี้เลย
เอานาทีจะตามเหรอ
เข้าใจ
ไม่ไป เออ
มาใหม่เพิ่มมัน
นึกว่าจะตามไปเก็บชิ้นส่วน ว่ามันร่วงตรงไหนอะไรยังไง
มันจะเป็นตาล่วงอยู่บอ
ก็ไม่รู้สิแต่อย่าวิ่งเร็ววิ่งไปเรื่อยๆ
มาเยอะอะไรเยอะรถยก
โอ้โห ฮะ นี่เนาะ ลูกพี่มาแบบไม่พร้อมเลย
ใช่แล้วค่ะ แล้วรออะไรคะเนี่ยคุณแดง
รอเชือกอยู่ลืมเชือก
โอ
โอ้ลืม้เชือกยก
ค่ะ
โอ้นะรีบมาไปหน่อย นี่เนาะ รีบมาไปหน่อย
สวัสดีค่ะพบกับช่องเรากกอกนะคะ
อ่ะ
นี่มาเจอ คุณแดงด้วยนะคะที่นี่แล้วก็มาอัปเดตนะคะเพราะว่า
หืม
วันนี้นะคะมีข่าวดีเนาะจะยกบ้านยกจานนะคะของลุงจิมนะคะไปที่จำปาดงค่ะ
ข่าวดี นะครับ
เดี๋ยวเราต้องรอนะทีมช่าง
แกบอกแกขี้เกียจนอน